สวัสดีค่ะ ร้าน Lion Bike นะคะ วันนี้ร้านเปิดทำการนะคะ ลูกค้า สี่ล้อของทางร้านนะคะ รุ่น เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ที สอง แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที สอง นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น จี ที นะคะ สี่สีพร้อมส่งค่ะ ที ที ห้า นะคะ ที ที ห้า สามารถสไลด์เบาะนั่งได้สองท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นสองที่นั่งแบบนี้นะคะ จักรยานไฟฟ้าทางร้านเราก็มีนะคะ เริ่มต้นที่มอเตอร์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ สี่ล้อที่นั่งเดียวนะคะ ทางร้านเราก็มีนะคะ รุ่นนี้จะเป็น ที ที ห้า นะคะ ที ที ห้า แล้วก็ ที ที ห้า ดี ที รุ่นนี้จะเป็น คิว คิว นะคะ คิว คิว รุ่นนี้จะเป็น เอ็น อาร์ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ รุ่นนี้จะเป็น ที ที หก ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็น คิว คิว ที ที สอง นะคะ Big ที ที สี่ นะคะ กระบะขนาดกลางนะคะ แล้วก็ เอส พี ที ที สี่ กระบะไม่มีหลังคา เอส พี อาร์ สอง ที ที สี่ นะคะ จะเป็นหลังคาครึ่งเดียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอส พี อาร์ สอง ที ที สี่ จะมีหลังคายาวนะคะ แล้วก็มีแถมติดตั้งผ้าใบกันฝนไปให้นะคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที นะคะ เอ็กซ์ ที ห้า ที่นั่ง แล้วก็มีเป็น Big เอ็กซ์ ที มอเตอร์ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะคะ ตัวนี้ หก ที่นั่งนะคะ เป็นรถกอล์ฟขนาดใหญ่ Big เอ็กซ์ ที หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะ จะเป็นสี่ล้อพวงมาลัยที่นั่ง สี่ที่นั่งนะคะ รุ่นนี้จะเป็น เอ็กซ์ ที เบาะสามารถเปิดเป็นกระบะใส่ของได้แบบนี้นะคะ ปิดลงมาก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น เอส พี อาร์ สอง ที ที สี่ นะคะ ทางช่างกำลังทำการติดตั้งผ้าใบกันฝนนะคะ ออเดอร์จัดส่งลูกค้านะคะ ตัวด้านในจะเป็น เอส สิบเอ็ด ค่ะ แถมผ้าใบกันฝนให้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ